โอเคครับก็เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับก็เสียงเพลงมันจะดังกว่าเสียงผมเปล่านะ ไม่รู้นะแต่ในหูผมนี่ ไม่ค่อยจะดังนะครับก็คือ ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวาดมัสคอตกันเลยนะครับโดยที่ผมไม่ได้วาดตอนนี้นะฮะก็คือจะหยุดแบบตอนที่ผมวาดนี่ผมวาดนะถ้าผมวาดทีเดียวนี่มันจะนานนะฮะ น้องๆอาจจะเบื่อนะครับ ครับเริ่มครับอย่างแรกผมต้องร่างนะฮะก็ ตัวตรงนี้ก็คือแบบของเรานะครับ ตอนนี้คือร่างไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะลบออกแบบโอเคครับเราก็จะเริ่มร่างกันแล้วนะครับการร่างก็ร่างแบบ ร่างมั่วๆอะฮะ โอเคครับก็ปรับนิดนึงนะครับก็จากนั้นผมจะเริ่มวาดผมก่อนนะครับมันจะเป็นอะไรที่ยากมากนะ ก็ไอ้ตรงผมนี่ผมนั่งวาดเป็นชั่วโมงนะครับ โอเคต่อไปเราจะวาดเป็นหมวกตรงนี้โอเคนะ โอเคเราวาดรูปใบหน้าลูกตาฮะวางให้มันกะให้ถูกนะฮะ แล้วก็ร่างตัวกับมือนะ ร่างไหมครับลูกมันจะเร็วหน่อยนะครับผมจะอธิบายไม่ถูกครับก็คือ skin ผมจะเป็นมือไฟนะฮะ โอเคครับวาดไป อ๋อเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น โอเคครับ อยู่ประมาณนี้นะฮะโอเคเทคนิค ในการวาดผมครับเราดู skin นะ ก็คือ skin เราอยู่ไหนเราก็วาดแบบนั้นนะฮะ ก็ส่วนมือก็ แล้วแต่จินตนาการของเรานะครับ แต่ตรงนี้ก็โอเคไปกันต่อ เนี่ยเริ่มวาดครับผมจะขยับตัวนิดนึงนะฮะ โอเคเราก็จะเริ่มวาดมือกันต่ออีกข้างนึงนะฮะ ในการลงสีเดี๋ยวเราไปดูกันใหม่นะฮะ ก็ตรงไหนที่เป็นช่องโหว่แล้วไม่ควรจะเก็บไว้นะ เดี๋ยวตอนลงสีเราจะลงไม่ค่อยได้นะ ก็ตอนลงสีมันจะมีตรงไหนวะ ดินสอใช่ไหม แล้วมันจะมีตรงรูปถังแล้วก็ลงถังนะฮะ เพื่อเป็นการไม่ไม่เป็นการเสียเวลานะ โอเคฮะลงไปทีละอย่างครับผมไม่ได้เพิ่มเอฟเฟกต์อะไรของมันนะฮะ โอเคตอนนี้เราลงสีเนื้อพวกนี้ก่อนนะฮะ เสียงเพลงเบาไปไหม โอเคครับเราลงตอนนี้เราผมจะลงสีขาวก่อนนะครับ ลงสีมือเสร็จแล้วลงสีขาวตอนนี้กำลังลงอยู่ โอเคฮะลงเสร็จแล้วลงสีน้ำเงินไปสีขาวต่อด้วยฮะ โอเคครับมันจะช้านิดนึงนะ คือมันต้องตัดไอ้พวกนี้ครบอย่างนะ ครับ แล้วก็ตรงนี้ ลูกตาลูกตานิดนึง โอเคคือ มันจะนานหน่อยนะฮะ โอเค ก็ เติมลูกตาและเอฟเฟกต์อะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะขอโอเค ก็สำหรับ รูป Minecraft แบบนี้นะครับ ถ้าอยากได้นะสั่งซื้อได้นะฮะที่ทูนะฮะ ในราคาถูกมาก อยากได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับแค่นี้ครับ เราก็จะได้เป็นมาคอตแบบนี้ออกมานะฮะ เอามาดูกันนะครับ นี่ฮะ ได้มาต่อสวยๆแบบนี้เป็นตัวไปเลยครับ ง่ายๆแค่เพียงเรามี ฝีมือ ไม่ได้อยู่ที่ฝีมืออยู่ที่เราตั้งใจหรือไม่นะครับ โอเคก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของกิจกรรมหนึ่งร้อย subscribe นะเอ้ยร้อยห้าสิบอ่ะไม่ใช่ ที่คอมผมพังผมทำพิธีสอนดีซีดีไม่ได้นะ ก็ขอเปลี่ยนเป็น ตอบคำถามนะฮะ หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเคก็ใน part นี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าได้ดีมากๆกดแชร์นะฮะ ก็ใน part นี้ก็มีแค่นี้ครับ ถามว่าแก๊งผมจะเปิดเป็นทางการเมื่อไหร่ก็เร็วๆนี้แล้วนะครับ สมาชิกเหลือคนเดียวนะครับ คนที่ทำสกินสามยี่สิบวินะ โอเคครับก็ จะเปิดเป็น แบบทางการไปเลยนะฮะกับ intro ผมใช้เป็นคนทำผมเองนะฮะ ก็ในครั้งนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วห้านาที โอ้โห